ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับ พอดีผ่านมา15เหตุว40ตรงหลัง โรงแรมสตาร์นะครับเส้นค2นะครับเบื้องต้นเป็นจักรยานยนต์ กับจักรยานยนต์นะครับบาดเจ็บเป็นหญิง1รายนะครับช่วงนี้ก็ รถนอพยาบาลก็ ถึงที่เกิดเหตุแล้วครับกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่นะครับอาการเบื้องต้นก็ มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหลังเท้าซ้ายนะครับเป็นแผลฉกรรจ์นะครับแล้วก็มีอาการทางกระดูกนะครับ บาดเจ็บเป็นหญิง1รายครับช่วงนี้กำลังช่วยว4อยู่ครับ นี่นะครับ นอพยาบาล2เหตุเกิดตรงหลังสตาร์นะครับ กำลังช่วยอยู่ครับ นี่ก็คันสีแดงนี่นะครับ บาดเจ็บเป็นหญิงนะครับ อันนี้คนเจ็บอีกคนหนึ่งปะเนี่ย2 คน3 รายทั้งหมด3 รายนะ ได้ กำลังช่วยอยู่บาดเจ็บ3 รายนะครับ ก็เดี๋ยวทำงานก่อนครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สั้นๆ3 รายครับ ก็ เดี๋ยวขอทำงานก่อนครับคลิปนี้สั้นๆครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับช่องแสบเนินพระ33ครับผมสวัสดีครับ